แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วย แล้วเรื่องนี้มีบุคคลที่เกี่ยวข้องเป็นจำนวนมาก อาจจะต้องใช้เวลาในการเชิญในการเรียกมานะครับ ก็ก็ขอเวลาจะทำด้วยเร็วนะ ยังตอบไม่ได้ตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าขอขอดูผลการทำงานของคณะทำงานชุดนี้ก่อน
เทใส่นู่นเลยลูก ไอ้นั่นน่ะ
วันนี้ขอเร่งคดีนี้ก่อนนะครับเนื่องจาก
ไอ้ ตรงนั้น
ก่อนแต่ผู้สื่อข่าวก็ถาม
เออ
น้ำตะขาว
เอ๊ะที่มีเหมือนปรากฏชื่อนักการเมืองคนกล่าวว่าเกี่ยวข้องกับการเป็นเทวดงเทวดา
แหมช่างรู้จริงเลยนะเอาข้าว
เรื่องนี้คุณประเสริฐก็บอกว่าคณะกรรมการชุดนี้ก็จะเรียกเข้ามาชี้แจงเช่นกันไม่ว่าจะปรากฏชื่อใครเป็น
นี่ นี่ดูนี่เนี่ย
โอ้ไม่มี
ใครไม่ต้องห่วงแต่ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
มีแมว
นะครับเดี๋ยวรอดูครับว่าในท้ายที่สุดแล้ว
แมวข้าไม่ได้ขอมาหรอก
ภายในสัปดาห์สองสัปดาห์นี้หรือภายในสามสิบวันก็ได้
แต่ไอ้จริงมันขอแต่มันไม่ขุนข้าต้องขุนตรงนี้
เราจะได้เห็นรายชื่อเทวดาแบบเปิดมาเลยไหมเพราะถ้าเปิดมาเจอคนไม่ใช่เทวดา
หัว
นะคะแต่ว่าเรายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ที่เราเล่าไปทั้งหมดเนี่ยก็ตั้งแต่สิบแปดชั่วโมง
เอา ว่าตาม ลุกหรือยัง
นะทีนี้เดี๋ยวเบรก
พร้อมนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่า
ว่าตามอิมินา
และหน้าใหม่
สักกาเรนะ
ให้คุณโอนเงิน หลอกเอาเงินของคุณไปหมดจนคุณไม่เหลือ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมมัสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
ลักขณถายะ
ลักขณถายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะ
ปัญจ
ปัญจ
ศีลานิยาจามะ
สีลานิยาจามะ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
ลักขณถายะ
ลักขณถายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจ
ปัญจ
ศีลานิยาจามะ
สีลานิยาจามะ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
ลักขณถายะ ติสรเนนะสห
ติสรเนนะ
ปัญจ
ปัญจ
ศีลานิยาจามะ
สีลานิยาจามะ
ตั้งใจรับศีลนะลูกนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สวัสโม ดังๆไปเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมนังนิธิตังรับว่าอัมมะพันเต ว่าอัมมะพันเต ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาณฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมมัทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
เอาว่านะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานานิ
สังฆทา
สัปปริวารานิ
สัปปริวารา
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนทยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานา
สัปปริวารานิ
สัปปริวารา
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่แม่พระธรณี
ข้าแต่แม่พระธรณี
แม่พระคงคา
แม่พระคงคา
แม่พระพาย
แม่พระพาย
แม่พระเพลิง
แม่พระเพลิง
ทั้งสี่แม่นี้ไซ
ทั้งสี่แม่นี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ชื่ออะไร ตัวเราทุกคน จะขอไหว้วาน
จะขอไหว้
แม่ทั้งสี่
แม่ทั้งสี่
ให้ไปบอก
ให้ไปบอก
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
ซึ่งเป็นนายผี
ซึ่งเป็นนาย
สมุบัญชี
สมุบัญชี
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ขอให้ท้าวเวสสุวรรณ
ขอให้ท้าวเวสสุวรรณ
จงน้อมนำ
จงน้อมนำ
ข้าวปลาอาหาร
ข้าวปลาอาหาร
และสังฆทานวันนี้
สังฆทานวัน
บุญกุศลอันนี้
บุญกุศลอันนี้
ส่งให้กับผู้วายชน
ส่งให้กับผู้วายชน
ซึ่งมีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรธิดา
บุตรธิดา
พี่ป้าน้าอา
พี่ป้าน้าอา
ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง
วงศาคณาญาติทั้งหลาย
วงศาคณาญาติ
ด้วยกุศลผลบุญ
ด้วยกุศลผล
ข้าวปลาอาหารวันนี้
ข้าวปลา
ขอให้ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวส
จงน้อมนำส่งให้ถึงมือ
ส่งให้ถึงมือ
ทุกท่านทุกนามด้วยเถิด
ทุกท่านทุกนามด้วยเถิด
มาโอเค จับกัน
เข้ามาเข้ามาถึง
จับเออเอา วาง เอานี่ เอากำมังกลับไปก็ถ่ายนะ อ่ะ
เอาไม่ต้องถ่ายก็ได้
เดี๋ยวเอายก เอาละต้นละ เอาที่ น่ะที่กรวดน้ำใส่น้ำข้างหลัง
น้
นะเปิดเปิดเอา
อ๋อน้
เอาน้ำนั่นก็ได้เอา เดี๋ยวต้องเอาตังค์อีหนูนะเฮ้ยมึงเอาน้ำมาขวดมึงไม่ต้องเอานะ ขวดละห้าสิบ
ำคนละห้าสิบ
มึงมองหน้า เออ มา
มามาก็เร็ว
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหากิปเมวัตมิตตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรโสยตามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาจนาสีติสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏจันติอายุวันโนสุขังพระลังอายุโทภระโตทีโรวันโตปฏิภาณโตสุขังจตาธาเมตาวิสุขังโสอาติกัจติ อายุทัตวาพลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโตติขายุยโตอาโหติยาตยาตุปปัจจติเยติภวัตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต อาเกติ ลูกใครเนี่ย
ลูกหนู
ไปขอหลวงพ่อไหน